ส่องสาวรุ่นใหญ่อายุ ห้าสิบ แล้วยังสวยแซ่บหน้าเด็กสาวๆยังอาย มาเริ่มกันที่คนแรกสำหรับนักร้องสาว เจ้าของฉายาสะโพกทอร์นาโด ลูกน้ำพาเมล่า ในวัย ห้าสิบ ที่ก่อนหน้านี้เธอโลดแล่นทำงานในวงการบันเทิงมาหลายสิบปี ล่าสุดกลับมารับงานแสดงอีกครั้ง มีทั้งซีรีส์และก็ละคร ต่อคิวรอถ่ายหลายเรื่องเลยค่ะ ทำให้แฟนคลับได้หายคิดถึงกันสักทีนะคะ เผยรอบนี้มีพลิกบทบาทมารับบทร้าย แต่งานนี้เจ้าตัวบอกว่าก็คงยากหน่อย แต่แค่เราทำหน้าที่ให้ดีที่สุดก็พอ ซึ่งบางเรื่องได้รับบทรุ่นพ่อรุ่นแม่ ซึ่งสวนทางกับภาพในชีวิตจริงๆ ที่ยังดูสาว เรียกว่าสวยไม่เปลี่ยนไปเลยสักนิดเดียว ไม่เชื่อดูภาพเทียบกันได้เลยค่ะ ไม่รู้ว่าสาวลูกน้ำมีเคล็ดลับความสวยอะไร ถึงได้ดูหน้าเด็กสดใส ดูอายุไม่เหมือนคนวัยห้าสิบถึงขนาดนั้นเลย ส่วนดารารุ่นใหญ่เอชุติมานายนา มีแฟนเด็กแล้ว มันทำให้โลกสดใสจริงๆ ถึงปีนี้จะอายุ ห้าสิบสี่ ปีแล้ว แต่ดูยังไงยังไงก็ยังสวยไม่เปลี่ยน วันนี้จะพาไปส่องความน่ารักของลูกสะใภ้และแม่สามีที่มีโอกาสได้แชะภาพคู่ด้วยกัน เรียกได้ว่าความสวยเนี่ยสูสีตีคู่กันมาเลยนะ นานๆจะได้เห็นภาพน่ารักน่ารักแบบนี้ สำหรับบ้านเนี้ยรับรองว่าไร้ปัญหาโลกแตกระหว่างแม่สามีกับลูกสะใภ้ไปได้เลยล่ะจ้า สงสัยงานเนี้ยต้องขอแอบไปส่องเคล็ดลับความสวยซะหน่อยแล้ว ว่าสาวเอใช้อะไรถึงยังสวยไม่เปลี่ยน มาต่อกันที่ความสวยไม่สางของนักร้องสายแซ่บมาชาวัฒนพานิชถึงแม้ปีนี้อายุจะ ห้าสิบเอ็ด ปีแล้วก็ตามนะคะ แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคใดๆของเธอค่ะ เพราะความสวยความแซ่บของแม่มาชายังคงเหมือนเดิม ส่วนหุ่นนั้นก็เสียไม่แพ้กัน หลังจากเจ้าตัวหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพมากยิ่งขึ้น ด้วยการเล่นโยคะและก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ แถมยังโพสต์ภาพอวดหุ่นเป๊ะปัง แจกความสดใสบนโลกอินสตาแกรมอยู่ตลอด เรียกว่ากาลเวลาไม่สามารถทำอะไรความสวยของแม่มาชาได้เลย สมกับที่ได้รับฉายาสาว สองพัน ปีจริงๆ ปิดท้ายกันที่สาวสวยคนนี้ค่ะ ความแซ่บไม่แพ้กันเลยนั่นก็คือพี่ใหม่เจริญปุระ ร็อกเกอร์สาวเบอร์หนึ่งในยุค เก้าสิบ ที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ยังสาดความเผ็ด ความเซ็กซี่ไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยลดลงเลยค่ะ แม้ปีนี้อายุจะเข้า ห้าสิบสอง ปีแล้ว แต่ถ้าหากเข้าไปดูในอินสตาแกรมของสาวใหม่ก็มักจะเห็นเธอโพสต์ท่าถ่ายรูปในชุดว่ายน้ำ อวดหุ่นเซ็กซี่เซ็กซี่ เผยความอึมอกอึมใจ เห็นผิวขาวสวยอยู่บ่อยครั้ง เรียกว่ายังคงงามเปล่งปลั่งไม่เปลี่ยน สมกับเป็นฉายาสาวแซ่บเลยละจ้า